เวดโอเว่นวัส เกิด 12 สิงหาคม 2027 ฉันยังรู้จักบ้านแกเลย ยูนิต 56K สลัมโคลัมบัสแตกครั้งสุดท้ายแกเข้าไปในรถพ่วง เมื่อ3 วันก่อนและยังไม่ออกมา
คุณจะทำอะไรคุณไม่
โลกนี้มันป่วย แกคิดว่าจะมีใครสนใจการระเบิดในชุมชนชั้นต่ำอย่างพวกสลัมรถพ่วงของแกในโคลัมบัสอย่างนั้นเหรอ
ซาเรนโตอย่าทำนะฉันไม่ได้อยู่ที่นั่น
ไม่นานเกินหรอก
โทรหาอลิส โทรหาอลิส รับสายรับสายสิป้าอลิส
โอ้สุดเจ๋งสุดยอดไปเลยขอบใจ
ริกบ้านจะระเบิดแล้ว
นั่นเวทเหรอ
ให้ป้าอลิสพูด
ให้ฉันพูดกับเขา
แกอย่าโทรมาอีกเข้าใจไหม ฉันไม่อยากได้ยินเสียงแกอีกไอ้หนู
ติดต่อเอช ไดโตะโชและอาร์ทิมิส IOI ตามล่าฉันในโลกจริง มันจะตามล่าพวกนายไม่ว่านายอยู่ไหน
ขอโทษที่ต้องผูกตา คนของฉันขี้ระแวงไปหน่อย
พูดอีกทีสิ
คนของฉันขี้ระแวงไปหน่อย
อาร์ทิมิสเหรอ
ชื่อจริงฉันสแมนธาแต่ใช่ ฉันคืออาร์ทิมิส ห้องน้ำทางนั้นมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน ขอต้อนรับสู่พวกกบฏ เวท
นั่น IOI งั้นสแต็กก็ต้องอยู่ทางนั้น เราอยู่ใกล้กันมาตลอดเลย
บ้านใกล้ หรือจะอยู่อีกมุมโลก มันก็เหมือนกันในโอเอซิส
อยากให้รู้นะ ฉันไม่ได้ผิดหวังเลย รู้ไหมเธอบอกฉันจะผิดหวังถ้าพบเธอแต่ ฉันไม่ผิดหวัง
ฉันอยู่กับมันจนชินไม่ต้องฝืนใจพูดหรอก
หน้าเธอมีปานแดง แล้วไง ฉันต้องตกใจด้วยเหรอ
ซีถ้าฉันทำร้ายเธอฉันขอโทษนะ
ไม่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเธอเรียกฉันซีเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เธอเรียกงั้น
<laughs> เวทฉันขอโทษนะ
เจอเวทหรือซี เธอเรียกฉันชื่อไหนก็ได้ ฉันจะเรียกเธอแซน
ไม่
ซาเมนท่าเหรอ โอเค ได้ ว้าว ที่นี่สงบดีจริงๆ ฉันหมายถึง สายลมผู้คน ทุกๆอย่าง
เราลืมว่าโลกภายนอกเป็นยังไง
ใช่ <laughs>
โอ้ตายแล้ว ฉันนึกออกแล้วล่ะ
นึกอะไรออกอะ
คำใบ้ที่สองฉันรู้แล้วอะไร ตอนแรกเราตีความตรงเกินไปก้าวที่ไม่กล้าก้าวที่ฮอลิเดย์ไม่กล้าคือคีร่าไง
ใช่แต่เขาโทษเธอที่ทำให้เขาทะเลาะกับมอโร
ไม่ฮอลิเดย์หลงรักเธอแทบบ้า เขามีโอกาสอยู่กับคีร่ามีโอกาสจะจูบเธอแต่
เขาไม่กล้าก้าวไป
ใช่นั่นแหละที่เราจะไปต่อ
สถานที่เกิดก้าวที่ไม่กล้า
ที่ว่าเขาออกเดท
ที่โรงหนัง พันธรักษ์
เรารู้คำใบ้ที่สองปริศนาอยู่ตรงนี้
ฮอลิเดย์เก็บหนังทุกเรื่องที่เคยดูเรียงตามสัปดาห์และปีที่ดูและจำนวนครั้งด้วย พันธรักษ์เราขอดูวันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายน 2025 สัปดาห์ที่เขาไปเดทกับคีรา
โอเคทางเลือกของเราสัปดาห์นั้น The Fly Remake ดังดีแต่ไม่เหมาะกับการเดท Say Anything ค่อยเข้าท่าหน่อย
อย่าลืมคำใบ้อีกครับ ผู้สร้างที่เกลียดผลงานของตนเอง The Shining หนังสยองเรื่องที่ 11 ของฮอลิเดย์สร้างจากหนังสือขายดีของสตีเฟนคิง เขาเกลียดหนังเรื่องนั้น
คุยเรื่องอะไรบอกด้วย
ฉันว่าเราเจอแล้ว
แน่ใจเหรือว่าอยากก้าวเข้าไปในเรื่องนี้
แน่ใจที่สุดเลยครับ
ก็หวังว่าจิตนายจะแข็งพอนะ
สแตนลีย์ คูบริก The Shining
ดูสิ นาฬิกาเดินแล้ว
โอเค ฉันคิดว่าเรามีเวลาประมาณ 5 นาทีเพื่อหากุญแจ
มีกุญแจหลายดอกใน The Shining จะเริ่มตรงไหน
ฉันไม่เคยดู The Shining หนังน่ากลัวจริงๆเหรอ
ฉันต้องเอามือปิดหน้าแอบดู
โอเค ตอนนี้เรามีกุญแจจากห้อง 237 กุญแจของ Snow Cat หรือกุญแจที่พวกเขาให้แจ็คตอนต้นเรื่อง
ถ้ามันเป็นก้าวที่ไม่กล้าบางทีกุญแจอาจไม่ใช่กุญแจ
รู้ว่ากุญแจสโนว์แคทอยู่ไหน
เราแยกกันหาเถอะเราเอากุญแจทุกดอกแล้วเราเจอกันที่ห้องพักทอร์เรนซ์
หวัดดีแดนนี่ มาเล่นกับเรา
หนูหนู จะออกจากนี่ได้ไง เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เอชไปไหน
เดี๋ยว
เอส ไม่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 